ทั้งลมและฝนมาแล้ว ฝนตกวันนี้เป็นวันที่เก้า ตกติดต่อกันนะเก้าวันแล้ว ลมแรงมากเลยเห็นไหม ฝนแรงมาก ฝนตกมาแล้ว แปดวันและรวมกับวันนี้ เป็นเก้าวัน วันนี้แรงกว่า ทุกวัน นะลมแรงมาก และฝนก็แรงมากด้วย วัดใหม่เจริญธรรม นะต้นไม้ก็โค่นไปแล้วหนึ่งต้นนะเนื่องจากฝนตกชุกหนาแน่น นะเก้าวันรวด เย็นชุ่มฉ่ำ เลยทีเดียวสดชื่น นะต้นไม้ก็สดชื่นไปด้วย นะ บริเวณภายในวัดใหม่เจริญธรรม